สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Entertain กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ เรื่องราวของวงการบันเทิงนะคะ จะมีอะไรมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไอเคคร๊าฟท์เปิดตัวนวัตกรรมเส้นใยอัจฉริยะ QVIRA ชูเทคโนโลยี Zinc Nano Tech ยับยั้งเชื้อไวรัสกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดินหน้าเต็มสูบเจาะตลาด บี ทู บี ตั้งเป้า หนึ่งร้อย ล้านภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย QVIRA เป็นนวัตกรรมสิ่งทอประเภทเส้นใยอัจฉริยะที่สามารถยับยั้งเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อราได้ด้วยตัวเองประสิทธิภาพกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการยกระดับนวัตกรรมสิ่งทอที่ปราศจากสารเคมีและสารเคลือบอันตราย โดยผ่านการรับรองจากสถาบันวิจัยนานาชาติ และรางวัลการันตีระดับโลก คิดค้นและพัฒนาฝีมือโดยคนไทย ภายใต้แบรนด์ ไอเคคร๊าฟท์ จำกัด ผู้ผลิตและเชี่ยวชาญด้านสิ่งทอคุณภาพสูง ที่มาพร้อมนวัตกรรมที่ดีที่สุด ภายใต้แนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เสริมทัพแกร่งด้วย สาม กลยุทธ์ People Planet Customer โดยตั้งเป้ายอดขายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ที่กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ก็งานจัดการการจัดการในวันนี้นะคะก็ต้องการที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านทราบรู้จัก QVIRA นะคะซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากชาวอีสานด้วยค่ะที่ช่วยกันคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมนะคะที่ใส่เข้าไปในเส้นใยของผ้าเพื่อที่จะช่วยป้องกันนะคะไวรัสและแบคทีเรียหรือเชื้อราที่จะมาจาก สิ่งต่างๆรอบตัวเราค่ะวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ต้องเรียนว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้าทั้งหมดนะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ของเราสามารถทำได้ทั้งหมดเลยค่ะเริ่มตั้งแต่หน้ากากนะคะที่จะปกป้องพวกเราจากโอไมครอนนะคะหรือว่าจาก ไวรัสหรือเชื้อโรคต่างๆนะคะด้วยกลไกต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการนำเอา zinc นาโนเทคโนโลยีค่ะเข้ามา blend ในเส้นใยของผ้าแล้วก็เอามาตัดเย็บเป็นถุงมือเป็นหน้ากากเป็นผ้าเช็ดมือเป็นเสื้อผ้านะคะแล้วก็เป็น สิ่งที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะแล้วก็เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ ใช่ค่ะ เราคิดพัฒนาสินค้าตัวนี้ขึ้นมาจากแนวคิดตอนแรกค่ะ ที่เราทำพรมมาก่อนนะคะ สามสิบ กว่าปี แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมีความเชื่อว่าพรมเนี่ยจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค เราก็เลยทำพรมที่จัดการกับเชื้อโรคได้นะคะ จากนั้นพอมีตัวไวรัสเข้ามาลุกลานเรานะคะ ตัวโควิดเข้ามาแรกๆเนี่ยเราก็เลยนำมาพัฒนาและวิจัยต่อค่ะ เพื่อนำมาเป็นผ้า เพราะผ้าสามารถที่จะนำมาใช้กับพวกเราได้มากกว่าตัวพรมค่ะ เราใส่ซิงค์นาโนเข้าไปในตั้งแต่ระดับของเส้นใยนะคะ ต้องเรียนว่าไม่ใช่การเคลือบ ใส่ตั้งแต่ตอนเป็นเส้นใยก่อนที่จะฉีดออกมาเป็นเส้นแล้วมาทอเป็นผ้านะคะ ตัวซิงค์ที่เราเลือกซิงค์เพราะว่าซิงค์เนี่ยเป็นสารที่สามารถที่จะยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ที่ยังไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ด้วยนะคะ เพราะจะมีสารตัวอื่นที่วันนี้ในตลาดใช้กันอยู่ และมีงานวิจัยว่าไม่แนะนำให้คนท้องหรือเด็กใช้แต่ซิงค์เนี่ยจะไม่ไม่มีงานวิจัยพวกนั้นเลย แล้วก็ยังแนะนำให้กินเข้าไปเป็นวิตามินได้ด้วยค่ะ ก็เลยเราก็เลยเลือกใช้ซิงค์นาโนซึ่งเป็นอนุภาคที่ขนาดเล็กที่สามารถจะมีพื้นที่ที่จัดการกับไวรัสได้มากกว่าโมเลกุลที่ใหญ่ค่ะ
ไปยังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะ ผ้าของเราเนี่ยค่ะได้ผ่านการทดสอบการซัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะคะ โดยปกติเนี่ยสถาบันสิ่งทอจะกำหนดมาตรฐานของผ้าเอาไว้ที่ หนึ่งร้อย ครั้ง แต่ตอนที่เราไปเทส หนึ่งร้อย ครั้ง ปรากฏว่าผ้าของเรามีคุณสมบัติเหลืออยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เราก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ จริงๆ ผ้าของเราถ้าซักต่อไปอีกจะได้ไหม เราก็เลยขอให้สถาบันเนี่ยช่วยเทสทดสอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง แล้วก็พบว่าคุณสมบัติก็ยังเหลืออยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า หมายความว่าหายไปจุดศูนย์ห้าในการซัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง หรือจะบอกได้เลยค่ะว่าคุณสมบัติเนี่ยสามารถจะอยู่กับผ้าของเราได้จนผ้าเราเนี่ยพังไปเลยนะคะ หรือใช้งานไม่ได้ค่ะค่ะ ก่อนที่เราจะนำผลิตภัณฑ์เข้าสู่ตลาดนะคะ เรามีส่งทดสอบหลายสถาบันมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในสถาบันที่เกี่ยวข้องกับไวรัส เราส่งถึง สาม สถาบันนะคะ มี เอ็ม เอส แอล ที่อังกฤษนะคะ มี Nelson Lab ที่อเมริกา แล้วก็ เอส จี เอส ค่ะ ซึ่งเราได้ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งร้อย หนึ่ง ขอโทษค่ะ ไอ เอส โอ หนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่ นะคะ อันนี้เป็นมาตรฐานที่เฉพาะทางสำหรับไวรัสและแบคทีเรียค่ะ ค่ะ วันนี้ติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิว ไว รา ดอท คอม นะคะ ในนั้นจะมีรายละเอียด แล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะค่ะ เราขออนุญาตที่จะโทรไปพูดคุยนะคะ เพราะรายละเอียดเนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างมาก ในเว็บไซต์เราก็พยายามใส่รายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ รวมทั้ง Certificate ด้วยนะคะ สามารถดู Certificate หรือใบรับรองการทดสอบต่างๆได้ทั้งไวรัสแบคทีเรียเชื้อรา และก็ผลของการซักต่างๆ อยู่ในเว็บไซต์ทั้งหมดค่ะ และติดต่อพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิว ไว รา ดอท คอม ค่ะ
และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของวงการบันเทิงนะคะ ที่ลูกปลาและทีมข่าวนะคะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ IPM Entertain ลงแล้วลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ